โอ้โห อะไร ฝีมือหนูเหรอครับ โอ้โหชอดยอดเลยลูกพี่ได้อาหารอีกแล้ว ใส่ถังไปเลย อย่าเพิ่งไปดิปลาเดี๋ยวปลาก็ลงน้ำปลาวางไว้บนดิ <laughs> เอานะเราก็สอนให้หาอาหารนะฮะ เราไม่มองเรื่องอื่นนะครับ นี่กัปตันวันนี้ไม่ต้องใส่เยอะหรอกพอแล้ว โอ้ หลังจาก หาเหยื่อเมื่อวานขุดไส้เดือนเลิกเรียนมาก็จัด เอาออกทีนี้ดึงออก
กลัวมันแบบ แรง
ไอเจียก็ได้อะนู่น
ได้ตัวเล็กกว่า
โอ้ยเจียก็ได้นู่น
โอ้โห สะบัด
เก่งเก่งมากลูกเก่งมากระวังก้างนะกำดีๆกำแน่นๆ กำแน่นๆ แล้วมือก็ กดกดเบ็ดย้อนลง เอาไว้ใกล้ๆน้ำมาทีนี้จะเอาไปนู่นด้วยเหรอ
ใช่
เอาโอเคงั้นเอาไประวังหมาครับเลย
ไม่กินเหยื่อด้วย
ไม่กินเหยื่อด้วยเหรอ
ยังเหลือเหยื่อ
โอ้โห นู่นครับ ให้ จะอ้วนหาอาหารนะครับ
เมื่อกี้ได้ตัวใหญ่เหมือนกันเหรอได้ปลานิลเหรอเอ้ยไม่ใช่มาดูนี่
<laughs> หากินกันอยู่บ่อปลานี่แหละครับอยู่บ้าน
นี่ตันปลานิล
ปลานิลนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะฮะปลาหมอคางดำยังไม่มีนะอยู่บ้านผม คางดำคางแดงยังไม่เคยเห็นนะฮะ
เบ็ดตัวนี้ใหญ่ได้ตัน อันนี้ในเบ็ดตัวที่
ไหนอะ เชียร์ได้ตัวไหน
ได้ตัวนี้
โอ้ได้เยอะเลย
ได้ตัวใหญ่เรา
ดำจับเลยวะหายแล้ว
ยอดอันนี้
ยาขนาดฟังเบ็ดกว่านั่นน่ะ
นี่ตาให้ไส้เดือน
ไปหา
ยาใส่ยาควาไม่เลย
ไปหามาอีกเยอะกว่าเดิมพ่อ
เอาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะ
ปลาแถวนี้มันอยู่เยอะ
ป่ามันเยอะเหรอ
นี่มัน
โอ้ โห
ออกมาก็ตัวนึง
นั่นแหละยืนรอแล้วมือคำเอว <laughs> อุ้ยมะกอกเป็นลูกแล้ว
ฉันขึ้นลอยเหรอ
นี่มะกอกเป็นหน่วยอีกแล้ว มะกอกบ้านผมเป็นหน่วยอีกแล้วหน่วยกำลังดิบๆอันนี้กินกับก้อยกุ้งอร่อยอร่อยนะครับนี่
มันจะไม่ยาว
เต็มต้นเลยอ่ะโอ้เยอะเลยอ่ะ เยอะมากๆเลย เอาไว้รวมกันเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แบบแย่งปลากัน
แย่งปลากันเลยอ่ะ ทนเฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหเพลงเจียวอีกแล้วตะเพียน
เย็ดเย็ด
เคยเก่งเอาอีกแล้วเอาแล้วเอาดึงเฮ้ยตั้นอุ้ย
เอ้ ยหลุดเลย เอาลงต่อเลย เอาลงตรงนี้ตรงนี้เหยื่อมันเหลือ
โอ้แล้วเอาปลาไปจุ่มชี้แบบนั้นเลยเหรอ เอาดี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  สอนให้หาอยู่หากินเอง จะได้แบบว่าเอาตัวรอดได้
เอาไหม
เอาเลยลูกมันโดนเบ็ดแล้วเอาเลยเอาขึ้นมาเลย
อืม
อืม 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 อืมกัปตันต่ออีกแล้วนู่นต่ออีกแล้วนู่นอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งนะตัน อย่าเพิ่งเอาให้มันลากไป ลากไปนู่น
เฮ้ยตันเดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาเลยเดี๋ยวหลุดยัง
อุ้ย
เฮ้ย นู่นนู่นดึงอีกแล้วนู่นนู่นตันดึงเชือกอีกแล้วได้
เอ๊ะ
หลุดยัง
โอ้ยยังไม่รู้
ยังเอ้ย ปลานินเฮ้ยเก่งเว้ยเก่งเก่งเก่ง
เหยื่อหมดยัง ตันตกตรงนั้นนะตรงเดิมนะ
ตันเบ็ดตันนี่ก็กินขาดแล้วลูกสุดยอดแล้ว เฮ้ย
เบ็ดทำเอง
เบ็ดทำเองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ได้ค่อยๆได้
ของแท้
นี่
เดี๋ยวนี้มันหมาจริงๆ
ฮะเอา นี่โอ้โห เฮ้ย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 เอาขึ้นมาเร็วเอาพ้นน้ำเอาพ้นน้ำเร็ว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 โอ้โห
ตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวใหญ่อีกแล้ว อือหือ
เออเอาออกก่อนก็ได้
ตัว วัว
อย่าให้น้ำถ้าโดนน้ำมันดิ้นเดี๋ยวมันปักมือ เฮ้ยเจ้านางเอ้ยกดไว้กับพื้นเอาวางไว้กับพื้นเอาวางไว้กับพื้นแล้วก็กดไม่ใช่โดนน้ำ เดี๋ยวก็กระโดดลงน้ำอย่าไปใกล้เห็นไหมปักมือยัง
มาไปทำเองโอ้โห
เห็นไหมต้องกดแรงๆเจ็บไหมนะ
นี่ตันอย่างนี้ตัน
ฮะ
มาไหม เดี๋ยวนะ
มาดูค่อยๆทำ
มันคือเกาะ
ไม่เป็นไร
เล็บ
<laughs> จับดีๆวางกดไว้วางไว้กับพื้นอย่างนี้ นี่วางแบบนี้นี่ นี่ เราก็กดแบบนี้นี่นี่ แล้วก็ กดไว้แล้วก็เอาเบ็ดออก
แล้ว
อุ้ยพันกันเลย
นี่ พวกนี้ปลานี่มันจะดิ้นแล้วก็ ก้างมันจะแรงเราก็จับดีๆอย่าจับแบบหลวมๆฮะ ไป
ตอน
เป็นไร ไม่เป็นไรนะ โอเค
ไปเรียก
ทำไหม
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
ไม่ตอน เหยื่อยังไม่หมดเลย
เหยื่อยังไม่หมดอ้าว
ไหนดูมือ
จัดต่อเหยื่อตัวเดียวเนี่ยนะ
ไหน
โอ้โห เดี๋ยว
ตรงไหน
คลายออกเพราะว่า
ตรงนี้
ขาเชือกออกมันพันกันลูก ทำเชือกดีๆ
แต่เรานั่นมันเซียน
นี่เซียนตกปลา
เซียนแค่สองตัว
ดูเบ็ดครับดูเบ็ดฝีมือกัปตัน เชือกก็เชือกกระสอบ
สามไม้ ไม่ใช่เสือกที่ย่าถักเรา
ดูไม้เบ็ด
โอ้โหแกยากเลย
โอ้โหของแท้ ของแท้แท้แหว
แกยากเลย
ค่อยๆค่อยๆคลายไป นี่ไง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 
เหยื่อตก
เอาใส่ไม้
นี่เหยื่อตัวนี้ใช้ได้เป็นปี
โอ้โห เหยื่อตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่
ใช้เป็นปีเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ตาย
เขียวไส้เดือนดูมือดำปีเลยจับไส้เดือน
ไปหามามีแต่ตัวใหญ่ๆใช่
เหรอ โอ้ย
โอ้ย
ฮึบ ฮะ ดูเบ็ด มูลค่า100 ล้าน
ใช่ มาจริง
<laughs> มันจริงๆเบ็ดอะไรนี่
เบ็ดแต่ง
เบ็ดแต่งอ๋อเบ็ดแต่งไม่ใช่เบ็ดธรรมดาเนาะเบ็ดแต่ง ของแท้แท้
เจียถ้าปลากินแล้วเดี๋ยวงัดให้
นี่ฮะดูผลงาน อันนี้เด็ก
เฮ้ยมาตี
ของลุงวะ
มาตีไปใส่มาตี
อันนี้ของลุงเขาใช่ไหมนี่
ใช่
อ๋อ
พ่อตกให้มีคนมาอีกแล้ว ไปมาตีเอาเปล่า
ดูนี่ นะครับ
เป็นไงนะ
เลิกเรียนเมื่อกี้นี้เพิ่งพากันมา
หนูได้กี่ตัวแล้ว
หาปลานะครับนี่
ฉันได้หลายตัวแล้วนะ เลือกสองตัวหรือว่าสามตัวสอง
อยู่นี่นะหนึ่ง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยนึงว่าจะได้อีกไหม
5 ได้7
คือเราก็ มองเรื่องการหาอยู่หากินนะครับ สอนให้เด็กเอาตัวรอดหาอยู่หากินนะพี่น้อง
ไม่ เนี่ยมันจิกนะ
นะ
เกินไป
ก็เป็นวิถีชีวิตนะอีกแบบหนึ่งนะครับ
โอ้นี่ ครับ ครับ
นั่นมีออเดอร์เลยเห็นไหมนะ
ครับ
นั่นปูว่าปลานิล2ตัวใส่แกงหน่อไม้ออเดอร์สั่งข้ามฟากเลย <laughs> เฮ้ยเอาแล้วตอดแล้วตอดครับ
อุ้ย
เอ้ยหมดแล้วทีนี้
เฮ้ย
เปลี่ยนเหยื่อ
ตันมานี่ตันเอายึดตรงนี้
เหนื่อยแล้ว
เปลี่ยนเหยื่อ
พ่อ
ครับ
ตอนที่หนูกำลังไปตรงนั้นน่ะ หนูเห็นรถใครไม่รู้แหละมันเมื่อยอยู่
ฮะ
รถใครไม่รู้มันเมื่อยอยู่
รถอะไรมันเมื่อยคือยังไง
เขาบอกว่ารถเขาเมื่อยอยู่
รถเขาเป็นยังไงมันเมื่อย
เขาเข็นเอารถ
อ๋อรถเมื่อยก็เลยเข็นเอา
แต่ง ใช่
มันไม่มีแรงไปว่างั้นเถอะ
ใช่มันเมื่อย ตัน
ตอดแล้ว
มาเร็วเกียว
ระวังเด็ดเบ็ดโดนกันอุ้ยจัดไปอีกแล้วเอาวางแบบที่บอกแล้ววางไว้กับพื้นกดข้างๆเออ
อุ้ย เดี๋ยวที่มันไม่โดน
เฮ้ย ระวังนะวาง เออแล้วก็กดเออกดเออเออ
เฮ้ย
เออเออ
โอ้ใช่หนัง
จับดีๆค่อยๆจับ
เฮ้ยทำไมต้อง
ระวังเบ็ดโดนกันนะอยู่ใกล้กันนะ ระวังนะลูก
หนู
ใช่
คิดว่า ตรงนี้ใครมาตกตั้งแต่แรก เอาเครื่องอย่าง ตรงนี้ เอ้ย
อันนี้เป็นปลานิล
เจ็บหมอ
ไซส์กำลังพอดีน้ำปิ้งนะปิ้งหรือทอดอะไรพวกนี้ได้หมด
น้ำเกือบเทพหมอน
เนี่ย คือหิวก็อยากแบบนี้แหละนะให้เด็กๆเฮ้ยโหเพิ่งลงได้เลยเหรอโอ้โห ตัวนี้คางเหลืองไม่ใช่คางดำ <laughs> คางสีเหลือง
ปลาหมอคางเหลือง
ปลาหมอคางเหลือง
มันระบาดมาที่สระเราแล้ว
สารพัดที่สระเราเลยเราคางดำเอากด
กดแน่นๆเลยใช่ไหม ตัวใหญ่จังเลย
เออ
ไอ้ตาดูตัว
นี่ก็เป็น ฝีมือ ของ
มาเอากัปตัน
กัปตันหมูอ้วน กินลึกไหม
อู้เลือดออกเลย อือหือแน่นมาก
อ่ะช่วยกัน เดี๋ยวดูตรงนู้น หลุดยัง
โอ้แถมขี้
ขี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดินใส่มือเลย
ไหน เดี๋ยวพอจับให้อ่ะ
โอ้ยเกินไปเกินไป
ได้แล้วบอนู่น
ไป
โอ้โหทำไมมันได้เร็วจังวะตรงนี้
โอ้ย
เออ
เอาออกหน่อย
ด้านขึ้น
ไป
จริงมันต้องเอาครีมเนาะเอาครีมที่เป็นงัด เดี๋ยวแป๊บนึงพองัดให้
ได้ แม่
โอ้
ตรงนี้หมานมาก
อ้าวดึงเบ็ดออก
มันเกาะไม่ค่อยลึก
ครับ
โอ้โหเกาะลึกไม่ลึก ไม่ลึกจริงๆ
ครับ
นี่ฮะ หาอยู่หากินแบบเด็กๆบ้านๆนะฮะ ถือว่าหมานอยู่นะฮะทุกท่าน ทั้งหมานแล้วก็สนุกด้วยนะครับให้เด็กๆเขาได้มีกิจกรรมทำแล้วก็
มันเอาออกไม่ได้
แบบว่าหาอยู่หากินฝึกไปด้วยนะครับ
ปึ๊กตก
ไหนเดี๋ยวออกให้แป๊บนึง อ่ะตอนนี้นะครับเรามาสรุปมานับได้กี่ตัวกัน
หลายตัว
ตกเอาตกเอานี่ เยอะเลยนะครับทุกท่านนี่คือฝีมือ
หาอยู่หากินได้หมด
การหากินของเด็กๆนี่ด้วยเอา โอเคงั้นพ่อไปแล้วนะ
โอเค
สุดยอดมากเลยนะฮะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ทุกท่าน บรรยากาศยามเย็นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีกสักหน่อยก็พอแล้วนะมันได้เยอะแล้วเนาะ โอเค จะได้แบ่งเฮงเจียกลับไปบ้านด้วย โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ มาดูเด็กๆแล้วก็ หาอยู่หากินสวัสดีครับบ๊ายบาย